สวัสดีจ้า
ไปค่ะ
เย่สวัสดีจ้า
เห็นพวกเราสามสาวอย่างนี้ก็แน่นอนว่าเราอยู่ในช่วง
เลส
Res React
Let's react
ก็เห็นพวกเราสามคนนะคะ อยู่กับฮอตลูกฟลุกและบิกกี้นะจ๊ะ เราจะมาทำ
เย
คลิป reaction กันแน่นอน
่
ซึ่งตอนนี้ก็เข้าตัวละครใหม่อีกแล้ว เดี๋ยวนี้เขาปล่อยเดือนละตัวเนาะ เพราะว่าเงินน่าจะหมดนะคะสำหรับ NetEase ที่เราเมากันตลอด
<chuckles>
จริง
นะคะ เราอยู่
เงินสำรองที่ตั้งไว้ก็น่าจะหมด
<laughs> เราอยู่ในตัวละครชื่อว่าอะไรคะ
Suzuhiko Hime
ซูซูฮิโกะฮิเมะ เย่
ซูซูฮิโกฮิกะโกเซนฮิเมะนะคะ
<laughs>
<laughs>
<laughs> ชื่อแบบนัวมากเพราะว่าชื่อคล้ายๆกับซูซูกะโกเซนเนาะ ตอนนี้มีชื่อว่า
ใช่
Suzuhiko Hime นะคะ เป็นระบำคังุระแดนซ์เนาะ เพราะว่า
<chuckles> สีแดงอีกแล้วอ่ะ <chuckles>
มาธีมไฟอีกแล้วนะคะ
ใช่ เป็นระบำขาโจง
วันนี้เราก็จะทำคลิป reaction ตัวนี้กันเนาะ
ระบำ
เป็นคลิปเปิด preview แล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิป skill ด้วยว่าตัวนางเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะ พร้อมกันนะคะ
เออ
สาม สอง หนึ่ง
โกโกวา
ไม่ใช่ละ
ใส่ชุดแน่เลย
<chuckles> ไม่ใช่ โอ้
เป็นที่ที่ใกล้ท้องฟ้ามากที่สุด
ภูเขาเอเวอเรสต์หนึ่ง
เออ
เออ
ชนเผ่าแห่งเขาหิมะ
มีเพียงชนเผ่าแห่งเขาหิมะก็มา
อุ้ยใครอยู่ในหิมะอะ
อันนี้รูปปั้นเลย
ไม่รู้สิ ตัวเยติหรือเปล่าอยู่ในหิมะ
อุ้ยหน้าสวยอ่ะหน้าสวยมาก
โอ๊ยฉันชอบกระพวนเขาอะใหญ่ดิ
เออเกิดมาเพื่อบวงสรวงเทพเจ้าอ่ะ
เกียมละ เกียมแดน
นี่ไงฉากนี้แหละเหมือนเลยอ่ะ
คามูระแดนเหรอ
เออแค่แค่ตอนอ้าขาก็รู้แล้ว
เริ่มละ
ก็มันเขาเรียกว่าไงอะ
ขาโจง
ต้นกำเนิดมันคล้ายๆกันไหม แบบว่าระบำอะไรแบบนี้ไง
อืมอุ้ย
อืม ก็เป็นระบำบวงสรวงอะเนาะ
ระบำปีกหมื่นลม
หิมะไม่สร้างให้แก่เทพเจ้า
เริ่มละ
โอ้
เริ่มละหมั่นไส้อีดอกฟันทิ้งแม่ง
เออเล่นเลือดด้วยว่ะ
เออ
อุ้ยเออเออเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องพูดนะจังหวะนี้เออเหมือนมาก
อุ้ย
โจงเลยเป็นแบบแดนเวอร์ มาละหมุนตัวหนึ่ง
อารมณ์เหมือนแบบว่าเมื่อกี้เหมือนยังเป็นกระทาเลยอยู่ดีแล้วเหมือนแบบ
มันอีกด้านหนึ่งมันเหมือนเป็นดาบปะ
เออ
ไม่ต้องแบบนั้น
เออโกโกวาอุ้ยควงไม่ไหว
ดูดิหุยดาบสวยนะ
<coughs> มัน มันเหมือนดาบโทบิอุเมะของอันนั้นนะฮินาโมริในบิดอะ
เหมือนคาถาผสมดาบอะไรอย่างเงี้ย
เออ ฉันชอบความอลังที่ว่าแบบควงแล้วไฟก็ฟู่ขึ้นมา
เออหัวหน้านักบุญคือใครวะ
เออ เป็นไฟลุกโชติช่วงไปสู่เส้นทางเทพเจ้าเลยดี ยูกิยาโมเตยโร หิมะจึงหยุดลง
อืม
จบ สวยงามคางูระแดนตามที่เขาแซวกันนะคะ
<chuckles>
จริง
มาเดี๋ยวเราได้ดูภาพรวมว่าตัวนางแบบอะไรยังไงแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูแบบตัวนางแบบชัดๆขึ้นในคลิปอ่าโมเดลตัวละครและ
ระบำไฟ
skill กันเนาะมาดูกันว่าแม่นางจะแบบคางูระแดนซ์จนในเกมหรือเปล่านะคะ
อืม
มาพร้อมยัง
หอม
พร้อมแล้ว
สามสองหนึ่ง เออ
ขี่เซต
อาวุธนาง
ชอบชอบคาถาเนาะคาถาสวยอ่ะ
เออ
เออ
โอ้โหน่าจิกกล้องสุด
อุ้ย ทำไม
รูป
ฉันชอบ
artwork นี่สวยนะ แต่ตัว
สวยสวยมาก
แต่ร่างอเวกร่างอเวกเหมือนฮาโกะโชโจ
ดีไซน์สวยคือดีไซน์ดีไซน์ร่างสองสวย
เออ ใช่ก็สวยแหละแต่ฉันว่าข้างล่างมันเหมือนฮาโกะมีเป็นขนขนขน
อ๋อนั่งอยู่บนกล่องเงี้ยเหรอ <chuckles>
เออแต่แต่นี้นั่งอยู่บนร่ม
<chuckles>
<laughs> อยากเห็นงั้นเหรอการร่ายรำของฉัน
ไม่ต้องลำเราได้ไหมเบื่อเกมเนี้ยลำเยอะ <chuckles>
เออเลิกโจง อาวุธที่ถือเหมือนเหมือนจะเป็นเออแบบท่อนล่างเป็นกระพวนแล้วก็ข้างข้างบนเป็นดาบปะ
อืม
เออ
อุ้ยเนี่ยดูดิ
อุ๊ยอ่ามาร่าง awake แล้ว
ชอบตรงที่แบบ
อุ๊ย
ผ้าปิดหน้ามันมันแบบมันดูแบบดูสวยดู
อ๋อตอน ตอนถือ ตอนถือแล้วหน้าเปลี่ยนเป็นร่างอวิวดอกสวยอยู่นะ
สร้างความลึกลับในตัวนางนะ อืม
เออดูโจง
เอออย่าเข้ามาใกล้นะยิ่ง
ฉันรู้สึกไม่ดี
อืม
ลายลายขนนกตรงเนี้ยเหมือนอะไรรู้ปะ เหมือน skin ของ
<coughs> หึ
เออเหมือนไหม
ชินเหรอ
ก็อีชินมันก็มีแต่ขนขน
คล้าย
อืมขนนกยูง
ๆอืมชิน ชินเป็นนกยูง
อ่ามาท่าโจมตีละ
ไงล่ะผัว
ไฟเหมือนของชิรานุยเลยอ่ะ ดูดิ
เออ
เออ
ถ้าเปิดฟิว
<coughs> ไม่แต่ skill อีนี่มันไฮโซกว่านะ
ปรับสี ธีมไฟไม่ได้เหรอ
เออแต่แต่ชอบตอนท่าสองอะที่ที่เป็นบ่อแล้วมีหิมะ
อุ้ย แรง อุ้ยมันอันนี้ท่าแข็งนี่เหมือนน่าจะ passive ปะ
อ่าตายตายแล้วฟื้นได้
น่าจะอุ๊ยแล้วก็มีแบบ มีเสกไฟแบบจุ้ม้จุ้มด้วย
โอ โจมตีแล้วเปิดฟิลด้วย
โอ้ โอ้
สวยมาก
ไอไอท่าตอนสุดท้ายสวยมากที่เป็นภูเขาน้ำแข็งอะ
เออเปิด feel เหมือนคล้ายๆกินอะไร
บ้านนางไง
เออ มันโจ่งเวอร์
อ่าฮิลได้
โอ้ย อ่
อืม
damage ได้
า โห
อ๋อหมู่ ไม่สุ่มนะ
โอ้ฮิว ฮิวแล้วก็ตี
เนี่ยแล้วนางนางฟื้นได้
โอ้ แล้วก็ feel เหมือน Silhouette of Sorrow
เออ
เออใช่เหมือนมาก
ใช่แต่ว่าตอนคืนชีพมาเลือดเต็มนะพี่สาว ตุ้มโอ้
ไม่มันไม่เลือดมันเหลือห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันไม่มาเมาส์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 ตัว
อะไรวะหมดหมด passion
อ่า
นางอะไรยังไงมาใครชอบไม่ชอบ
อ่ะขอเล่าก่อน
อืม
อืม
โอเค
<coughs> คือเราคิดว่าตัวนางอะ งานดีรูปลักษณ์แบบ appearance ของตัวนางดูดีมาก แต่อะ
อืม
โดยส่วนตัวรู้สึกติดขัดตรงที่แบบว่า มันไฟอะออร่าไฟมันมันคัดลอกสีธีมมาจากชิรานุยเลยอะแล้วมันรู้สึกแบบ
อืม
กูขัดใจอะ
เออ
เปลี่ยนสีธีมไฟหน่อยก็ได้ไหม
อืม พอเลิก เลิกโฟกบอกมึงเลิกสีแดงเท
เอออ่ะอาจจะแบบสีแดงอาจจะเป็นตัวแทนของเกมนี้ไปแล้วก็ได้หรือยังไงก็ไม่รู้แต่ว่า
อืม
ออกห่างจากออกออกออกห่างจากสีแดงหรือไม่ก็เปลี่ยนสี
ก็ สีน้ำโชคหรือเปล่า
อืม
แดงให้มัน ไม่เอา crimson ด้วยไม่เอาสีแดงแบบ crimson อันนั้นก็ไม่เอา
ครีมสันโยโต
แบบ โทนโทนไหนก็ได้แต่ว่า
ของโยโตเหรอ
ให้ให้มันแบบผิดแผกออกไปหน่อยแบบ
อ่า
มันสีแดงเกินไปเออแล้วก็
ฉัน
พูดพูดในมุมมองของ
ฉันรู้ว่ามันต้องเป็นแดงอะไร
อ่าในร่างปลุกอะร่างปลุกอะไอตอนใส่เป็นผ้า
อืม
ผ้าคลุมหน้าอันเนี้ยสร้างความเหมือนแบบว่า ความลึกลับให้ตัวนางนะซึ่งซึ่งซึ่งแบบ
อืม
อุ้ยชอบอันเนี้ยชอบมากแล้วก็ พอดูตรง skill อันเนี้ยเห็นชัดเลย อีสีธีมนี่คือของแบบชิรานุยแน่นอนแล้วก็
<laughs>
อ่าตัว passive เนี่ยเหมือนตัวนางเหมือนพอตายก็จะแข็งใช่ปะอันนี้ก็เหมือนแบบดูงานเก่าอ่ะดูแบบของแบบ
อืม
ยูกิเอสพี
รีเมคเหรอ
อืม
อืมก็แอบคุ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ อ่าตัวตัวของ skill ultimate ที่แบบปล่อยหมัวอันนั้นคือสวยลองคิดดูดิถ้าเป็นอันนั้นนะถ้าทำหยกม่วงออกมาได้ดีๆนะ
อืม
หูฟาดเงิน
เดี๋ยวเอาตัวเข้าเอาตัวเข้าก่อนอย่าเพิ่งยกมัว
โจ่ง
<laughs>
<laughs> เดี๋ยว
เออจริงอันนี้
แต่มันต้องน่าจะมีแหละเพราะตัวมันคำมาขายอ่ะ
อืม ใช่
เออ
อืม
เราก็หมดแหละ
อ่ะบิ๊กว่าไงคะ
<laughs>
หรออุ้ยสำหรับตัวฉันเหรออิมอี first impression ที่ที่เห็นนะนะพวกรูปลักษณ์หน้าตาอะไรตอนตอนโมเดลออกอะไรอย่างเงี้ยมันสวยนะแล้วก็เออดูดูแปลกใหม่ด้วยด้วยอาวุธอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
มีทั้งกระพวนมีทั้งดาบ ส่วนแบบเรื่องเรื่องก็ติดอยู่ที่ไฟเลยเพราะว่ารู้สึกว่าแบบ ก็เหมือนเหมือนเหมือนเป็นนุยร่าง silhouette อะ
อืม
เออใช่
เออมันมันเหมือนพอพออันนั้นใช่ปะ แล้วก็ พอมันใช้ skill อะไรอย่างเงี้ยก็คล้ายๆเหมือนที่ลูกพุกบอกแหละว่ามันมันเหมือนเอาเอานุยเอายูกิมามารวมร่างกันเหมือนเหมือนมิกแล้วก็กลายเป็นตัวเนี้ย
ใช
อืม
่
แต่ว่าอาจจะมีจุดเด่นตรงที่ว่าตอนที่มันโจมตีเป็น เอ โอ อี อะที่เป็นภูเขาข้างหลังแล้วก็จุ่มลงมาจากท้องฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเป็นไฟไฟตีเอออันนั้นก็ก็สวยดีถ้าทำดีๆก็แบบก็โอเคแหละถ้าเกิดว่าแบบไม่โดนแกงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แค่แค่แค่อยากรู้สึกแบบว่าเปลี่ยนสีสีไฟอ่ะเป็นธีมแบบ อย่างอย่างอันโดนมันก็เล่นไฟแต่ตัวไฟมันเป็นสีฟ้าอย่าง
อืม
ไฟฟ้า
เงี้ยใช่ปะเออ
ไฟฟ้า
ใช่
มัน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 
เออเป็นไฟวิญญาณ
เราคิดว่ามันสามารถเล่นเล่นสีได้มากกว่านี้อะไรเงี้ยมันมันดูพอเป็นสีแดงแล้วมันรู้สึกแบบ
อืม
อืม
จำเจอยู่กับที่ไงก็ไม่รู้อาจจะแบบ drop ตัวลงไปอะไร
เออทางทางที่แบบ ทางทางที่ตัวโมเดลหรือว่าอะไรก็ก็เออแสดงให้เห็นถึงความแปลกใหม่อะนะคิดว่าแบบพวกเอฟเฟกต์ไฟอ่ะคือสีแดงมันไม่ได้มีเป็นโทนแดงอย่างนั้นอย่างเดียวอ่ะมันอาจจะเปลี่ยนเป็นแดงแบบแดงส้มๆที่แบบเข้มขึ้นเพราะเหมือนของโชคุเรก็ก็มีไฟไฟอะเนาะที่เป็นเป็นส้มๆ
อืม อืม
อืม
หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนี่ว่าเลยเลยว่าถ้าเกิดว่าเอ้าทำไมในแบบออกโมเดลใหม่มาทั้งทีแล้วว่าทำไมไม่ไม่แบบว่าไม่ไม่เอาไฟสีใหม่ไปเลยแล้วทำไมเลือกยังเป็นแบบไฟแล้วยังมีฟ้าฟ้าด้วยแล้วพอมีฟ้าฟ้าก็คือ เหมือนนุยร่างปกติตอนตีใช้ผีเสื้อ
อืม
ตีอ่ะ
อืม
ใช่
เออก็เลยแบบขัดใจแค่ตรงนั้นแหละที่เหลือก็โอเคสวย skill น่าสนใจ
อืม
อ่ะดิฉันนะคะ
อืม
ตอนเปิดตัวก็คือไม่ว้าว <laughs> อันนี้แบบดูแบบแอน
อืม
anti นะคะแต่คือมันก็แบบอ๋อตัวใหม่เออเพราะว่าด้วยความรู้สึกว่าแบบมันกระชั้นชิดมาก
เออ
ตั้งแต่พอเริ่มเล่นๆมาช่วงปลายๆตั้งแต่ปลายปีอะแบบรู้สึกมันปล่อยแบบอัดอัดอัดถามว่ามันน่าดีใจไหมมันก็ถือว่าเกมมันดูกระตุ้นอะไรเงี้ยมันดูที่จะทำงานจริงจังแต่มันก็เออพอมามันมันต่อต่อเดือนชนเดือนนี้เรื่อยๆมันก็แบบเออเยอะไปหน่อยแล้วอันนี้มันจะปล่อยพร้อมอีต่าย
อ่า
เอส พี แล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ่าใช่
มันยิ่งแบบอัดสองตัวไปอีก
พร้อมพร้อมเพราะว่าใน ในอันนั้นอะในในอีเวนต์สี่ปีอะในในบัตร บัตรที่เขาให้เราไปกรอกข้อความว่าแบบ
อืม
อ่าอะไรยังไงกับเกมอะ
อืม
คือมีมีรูปของยามะอุซางิมาแล้วแล้วก็ชื่อของน้องที่เป็นภาษาญี่ปุ่นภาษา อังกฤษอะก็คือนินจายามะอุซางิ
เป็น
ง่าย
ตรงตัวเลย
นินจาเลย
ๆง่ายๆเลย
เอออะไรแบบนี้
เออเอส พี นินจายามะอุซางิ
ก็เลย
ซึ่งนี่คิดว่ามันมันก็คงเป็น Easter egg ที่แบบยัดมาเลยว่าแบบอ่ะอีนี่เข้าแล้วเดี๋ยวก็อีกแป๊บหนึ่งก็คือเอานั้นเข้าซึ่ง
เออ เออ
บางทีการที่เข้าแบบเดือนชนเดือนอ่ะมัน
ถี่มาก
คนมันไม่ทันอ่ะเออ
เออ บางเวลาที่อะไรพิเศษพิเศษมันถี่ๆกันมันก็เลยกลายเป็นว่ามันมันไม่พิเศษ เออมันเลยแบบ
อืม
อืมไม่ว้าวเลย
ปล่อยละปล่อยปล่อยปล่อยแล้วก็อย่างที่เพื่อนๆเมาส์กันด้วยคอนเซปต์อันนี้ก็เห็นด้วยว่าแบบ พอมันเล่นเรื่องไฟแล้วมันมีตัวที่เป็นคอนเซปต์ไฟแบบมาค่อนข้างเยอะ อย่างเชียนุยนี่คือแบบ
ใช่
อืม
เด่นแล้วก็นางเป็นตัวที่เปิดแล้วปังในอดีตไงตอนนี้ก็ยังใช้เออแล้วมันก็
ใช่
ยังเป็นตัวที่ฮิตมากโมเดล skill เอาเป็นมาสคอตถ้าจะเป็นมาสคอตเกมไปละมันก็ยังเด่นเลยพอว่าพอมาทำเป็น
อืม
Suzuhiko Hime เนี่ย มันก็เลยแบบว่าเหมือนซีนมาทับกัน เออ แต่ไม่ได้ว่าแบบ
ใช่มันทับกัน
เออ ไม่ได้แบบ anti นะ
อืม
แต่พออ่ะคุณทำเงี้ย เห็นไหมหลายๆคนในกลุ่มเขาก็ยังเมาส์เลยว่าแบบมันเป็นนุยสอง เป็นคองรัสเดียคือมันไป
ใช่
มันไม่ได้มี signature ของตัวเอง
เออ
มันไม่ได้มีความแบบเด่นอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกเสียดายตรงนี้
อืมมันเล่นกับไฟได้อีก
แต่ทดแทนมาด้วย
ใช
เยอะจ่ริง
เออ แต่มันทดแทนมาด้วยความเก่ง อันนี้ไม่ได้ดู preview อะไร preview อะไรไม่ได้ดูเลย ก็มาดูสดๆตรงนี้ แต่ไป
ๆอืม
ก็ได้แบบมันก็หลบยากเนาะ ก็เลยหลบเรื่องข้อมูล skill ไม่ได้ ก็เลยได้มาอ่านมาบ้างว่า
อืม
มันโกงมากนะคะ แต่ก็ยังจะมีการปรับอยู่ ไอ้ที่เห็นชุบชุบชีวิตน่ะ
ใช
นางชุบตัวเองได้เรื่อยๆเลยนะ
่
ต่อถ้ามันถ้ามัน
โอ้
ฮะ
ติด passive ของนางอะที่อ่านมานะ เออ ก็คือตายไม่ตายสักทีอะชุบแล้วเกิดแล้วก็จะใช้
ฮะ
skill วนอย่างนั้นอะมันเลยเอาไปลงอ่าประตูยมโลกได้ไง
อืมขาโจง
มันมีทีมใหม่
อ๋อ
เออนางขาโจงอ่ะ
เออเป็นตัวโจงนะคะ
ก็ ก็ก็คือถ้าเกิดว่า passive มันมัน return เสร็จอย่างเงี้ยพออันนั้นเสร็จก็ตายได้ใหม่เกิดใหม่เกิดใหม่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยหรอ
ก็อันไอ เรื่อง mechanic skill เนี่ยไม่ได้ละเอียดมากเพราะว่าก็อยากศึกษาตอนตัวมันเข้าเนาะอยากเล่นเองอะไรเงี้ยแต่เท่าที่อ่านอ่านผ่านๆมาคือ
อืม
เออ
มันไม่ได้ limit ฟื้นแค่รอบเดียว เออ มันมันมีการตายที่แบบซ้อนได้อีกอะเออ
แต่คิดคิดว่าเซิร์ฟ
อืม <coughs>
คิดว่าเซิร์ฟเทสคงไม่ปล่อยมันไปหรอกมั้ง
แก้มี
เดี๋ยวก็น่าจะโดนแล้วแหละ
เห็นมีแก้แล้วแต่ แต่ถ้าตายแล้วชุบได้ครั้งเดียวมันก็ไปซ้ำหนุยไงหนุยชุบแล้วก็เป็นอีกชีวิตหนึ่งแต่อันนั้นเปลี่ยน
อืม
mechanic skill ใช่ปะแต่ Suzuhiko
อืม
mechanic น่าจะเหมือนเดิม แต่แรงที่เป็น เอ โอ อี mode เออ แล้วไม่มี buff damage อะไรให้เพื่อนด้วยอะไรแบบเนี้ย
อืมแล้วก็
อืม
สำหรับตัวละครใหม่ Suzuhiko Hime นะคะ จะเข้าวันพุธที่จะถึงนี้แล้วเนาะใครเก็บยันเก็บหยกยังไงก็ขอให้โชคดีนะคะ ไม่เกลือไม่เจ็บไม่จน
แล้วก็อย่าไปหาเปิดยันตอนอันนี้นะคะอย่าไปหาเปิดยันตอนที่เป็นกิจ
เออ คือคือเสาร์อาทิตย์เนี้ยมันจะ assemb มัน
แอสเซมเบอร์นะคะเพราะว่าไม่งั้นขิด
assembly time อย่าเพิ่งไปเปิดนะคะ แต่คลิปนี้ไม่น่าจะทัน
เออ
ใช
ลงเสาร์อาทิตย์นี้เพราะต้องตัด่อีก ตัดเสร็จตอนนี้ก็น่าจะวันจันทร์อังคารพอดีนู่นวันพุธก็เข้าก็
<laughs>
อ่ะพอดีเลย
อืม แต่
เนาะ
แต่ก็อย่าไปหาเปิดตอนกิจเตรียมจริงๆนะเพราะว่าเดี๋ยวมันไม่มีของให้เปิดนะ
เออ ตัวมันไม่เข้านะคะ พอเตือนในคลิปก็ก่อนแล้วนะว่ามัน assembly time อ่ะเออ คลิปนี้ก็เตือนอีกรอบหนึ่งแล้วก็เหลือสิ่งใดเกือบลืมขอบพระคุณคลิปนะคะ
ใช่
แปลไทยนี้จากช่อง
<chuckles>
Tommy Lullaby ค่ะกราบ
ขอบคุณค่ะ <chuckles>
เย้ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าคุณทอมมี่ละบายก็มาทักทายกันบ้างอะไรอย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวไปขอเดี๋ยวไปอันนี้
อืม
ask for permission ก่อนว่าแบบเออขอจิกมาทำคลิปหน่อยนะคะอะไรอย่างนี้เขาก็เขาก็ให้แหละเออ
เออ
แต่ก็ ขอ
เริ่มเหรอ
คลิปดีๆแบบนี้ที่ให้เราได้มา reaction แล้วก็เข้าใจเนาะว่าแบบนางพูดอะไรกัน มาเจอฮอตเมาส์มอยได้ในทาง onmyoji Turn Based หรือว่าเป็น onmyoji The Card Game เนาะแต่ละวันก็จะแล้วแต่ว่าจะลงแรงไม่ลงแรงอะไรเงี้ยก็ต่อเลยห้าโมงเย็นถึงประมาณหกโมงกว่าๆใน YouTube นะคะ แล้วก็
ครับ
สามทุ่มต่ออีก stream ทั้งวัน onmyoji Arena ก็ไปหัวเราะต่อตอนคืนนะคะสามทุ่มที่
<laughs> ใช
YouTube เนาะมีสอ่งที่นะคะ อาร์ วี ที่ Facebook กับ
สาม
onmyoji ทุกอย่างเลยที่ YouTube ก็อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะพาเพื่อนๆมาเมากันได้นะคะเขาชอบเมาเรื่องชาวบ้าน
สามทุ่มถึงห้าทุ่มนะคะ มาดูได้นะคะ
เออ มาดูกันได้
มาดูเราหัวร้อน
มาเดี๋ยวเราลา
แต่ถ้าเกิดอยาก exclusive อย่างนั้นก็มาเล่นกันให้เขา
อะไรอะไร เออ
add มาเล่นกับเราไง
คนไม่มีหรอกไม่มีใครมาอยากเล่นเราอีดอกเล่นแจกขนาดเนี้ย <laughs> มามามาไปละไปละลาท่านผู้ชมเลยสวัสดีค่ะ
โอเค
ใช่ครับ
ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมกัน
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย